ทุกคนน้องต้นข้าวออกจากกาญจนบุรีกี่โมงไม่รู้เนาะถ้าเกิดเราอยู่ทีมงานของน้องต้นข้าวเนาะถ้ามีเวลาไม่เหนื่อยจนเกินไปหรือว่าคุณย่าน่ะถ่ายคลิปถ่ายอะไรหรือไลฟ์สดแต่มันก็ save ไว้ก่อนดีกว่าไหมเนาะไม่ได้ไลฟ์สดไปหมดจนไม่เห็นคุณค่าแต่ถ้ามีบ้างอะเนาะมันก็ไม่เสียหายอะไรเนาะทุกคนว่าไหม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะตอนนี้เราอยู่ที่พิษณุโลกเมืองสองแควแล้วจะมารอน้องต้นข้าวเรียบร้อยแล้วทุกคน ใช่ไหมทุกคน ก็แม้แต่ว่าแฟนคลับเขาก็อยากดูใช่ไหมแต่แบบอย่าเวอร์เกินดูไปทุกวินาทีอะนะฮะอย่างบางคนตอนนี้ออกมาหลงรักน้องต้นข้าวมากแต่หลงรักในผลงานอะเราไม่ว่า เพราะว่าสังคมตอนนี้มันก็ขาดความรักความอบอุ่นฝากขับคนจริงใจเนาะเสียงใสๆแบบเนี้ยคนยิ่งหลงเสน่ห์ไงทุกคน เข้าใจไหม เออฉะนั้นเนี่ยอย่าเอาช่องว่างอะไรแบบเนี้ยไป เอ่อสร้างปัญหาอะไรเยอะแยะมากมายอย่างบางคนหลงเชื่อไงสังเกตไหมหลงเชื่อนักการเมืองเห็นไหม หลอกลวงสร้างค่านิยมผิดๆว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้อย่างนั้นยังไม่เป็นประชาธิปไตยตรงไหนมึงก็เข้ามาเพราะรัฐธรรมนูญฉบับนี้มึงได้รับการเลือกตั้งเข้ามาแต่มึงไปทำผิดกฎไปทำผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญกันเองโดนยุบพรรคกันก็เพราะว่าพวกมึงทำผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญก็ไม่ได้ทำผิดต่อให้ใครจะร่างใครจะ ใช่ไหม ใครจะทำรัฐธรรมนูญมาเขาก็ต้องผ่านสภาผ่านกันทั้งประเทศทำประชามติเรียบร้อยแล้วเพียงแต่เขาเพิ่มโทษให้มึงไง ถ้ามึงโกงอุ้ย เก้าสิบเก้าสิบเก้าสิบทุกคน เขาเพิ่มโทษหนักๆมึงก็เลยรับไม่ได้ กฎหมายนิรโทษกรรมมึงก็จะมีจะยกเลิกกฎหมายความมั่นคงใครทำผิดกฎหมายหนึ่งหนึ่งสองมึงก็จะออกกฎหมายนิรโทษกรรมช่วยคนทำผิดกฎหมายแสดงว่ามึงผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงมาก คนทำผิดก็ต้องรับกฎหมายถูกปะ รับโทษติดคุกอะไรก็ว่าไปตามโทษตอนอุ้ยที่แปดสิบบาท ท่านกูถึงบอกว่าเอ๊ะเมื่อกี้ทำไมถึงมาเข้าเรื่องนี้อะทุกคน ทำไมถึงมาเข้าเรื่องนี้ ทุกคน ฮะไหนบอกซิโอ้ยมาไฟสามสิบบาท มะนาวถุงละสิบบาท เออทำไมเราถึงเข้าเรื่อง ประชาธิปไตยต้องมีคุณภาพอ่ะทุกคนใช่ต้องมีคุณภาพ เพราะล่าสุดขมงเขมรพม่าเนี่ยมันจะเอาใหญ่แล้วไง เออโดยเฉพาะเขมรมึงเห็นหรือยัง เออถ้าเกิดมึงยังเข้าข้างนักการเมืองอยู่มึงก็บ้าแล้ว โง่ไปถึงไหนอะไรประมาณเนี้ยฮันถึงบอกว่า แหล่งกำเนิดพระนเรศที่เนี่ยนะฮะมันมีมหาลัยบางแห่งใช่ไหมที่นี่อ่ะที่ตั้งอยู่มันจะมีฝรั่งไง ฝรั่งที่มันมีความคิดล้มล้างการปกครองจะยกเลิกหนึ่งหนึ่งสองทั้งๆที่ไม่ได้เรื่องของมัน เห็นไหมอเมริกาชาติชั่วบางคนยังไม่รู้เลยว่ามีแนวความคิดสนับสนุนล้มล้างการปกครองบางคนชอบความเป็นอเมริกาดูเท่ดูดีมึงรู้หรือเปล่าว่าอเมริกาชาติชั่วนี่มันแทรกแซงไปทุกเรื่องประเทศไหนให้ผลประโยชน์มัน มันก็จะบอกว่าเป็นประชาธิปไตยมึงเห็นไหมที่กูเล่าให้ฟังอ่ะสงครามกลางเมืองประเทศไหนตีกันให้ตายมันไม่สนใจแต่ถ้ารัฐบาลชุดนั้นให้ผลประโยชน์มันตั้งฐานทัพให้มันมันก็จะชมว่าเป็นประชาธิปไตยมันถึงไม่ชอบรัฐบาลลุงตู่ไงมึงมันจะชอบอีพวกเนี้ยฮะ อีพวกอีแดงอีส้มทั้งหลายที่กูขอพูดเลยนะเพราะบางคนก็แบบ เขาก็ยินดีให้กูพูดอยู่แล้วเพราะช่องของกูด้วยไงถ้าเกิดมึงไม่ห่วงใยประเทศชาติมึงจะไม่มีวันเข้าใจ นะฮะที่พูดไปด้วยความห่วงใยเพราะมันมาขนาดที่ต้องพูดแล้วไงมั้งเออมันจะขายชาติมึงเห็นแล้วยัง เอออีวุนทรงวุนเซนแฉสักขนาดเนี้ย แล้วครอบงำกันขนาดเนี้ยมึงเห็นไหม เออพรรคมันควรจะโดนยุบตั้งนานแล้วเพราะมันครอบงำนี่ฮะรถที่จะไปสุโขทัยจะเป็นรถไม้แบบนี้สวยสวยทุกคนเดี๋ยวจะมาพูดกันวันละนิดละหน่อยแล้วกันทุกคนจ้ะแต่เมื่อกี้งงอะว่าทำไมถึงเข้าเรื่องนี้อีกแล้วแสดงว่ามันมีกระแสฮอตเมนต์เข้ามาใช่ไหมอันทุกคนมึงต้องเม้นอย่างสร้างสรรค์หน่อยนะไม่ใช่แบบชาติบ้านเมืองมึงไม่สนใจเลยเอาแต่บันเทิงมาเกาะกระแสข่าวน้องต้นข้าวไปวันๆอะไรอย่างนี้ไม่ได้ฮะ นะประเทศชาติจะอยู่ยังไงอยู่ๆมึงนั่งฟังเพลงอยู่เขมรเอาชุดไทยไปขึ้นปราสาท ของเรามันเอาไปขึ้นเป็นของมันหมด เป็นเพราะนักการเมืองไปให้ท้ายมันบ้างไปยกผลประโยชน์ให้มันบ้างมึงยังจะเลือกมันอีกเนี้ยเราต้องพูดไง มันก็โยงเข้ากับเรื่องของชีวิตบันเทิงชีวิตสังคมถูกปะ จะมาบอกว่าบางคนบอกว่า ทำใจก่อนมึงจะทำใจอะไรประเทศชาติมึงจะเป็น นะขี้ข้าเขมรหรอมึงจะต้องทำใจ ฮะพอกูพูดไป มึงก็ทำเป็นรับไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยหรอ มึงต้องรับได้ความจริงว่า ขึ้นอยู่กับมึงอ่ะมึงจะชอบคนชั่วหรือชอบนักการเมืองดำดี ที่เขาห่วงใยประเทศชาติ นะฮะเดี๋ยววันนี้เรามาลุ้นกันแล้วกันเนาะ ว่าน้องต้นข้าวเนี่ย จะร้องเพลงอะไรอ่ะเปลี่ยนเรื่องแล้วเบื่อแล้ว พูดบ่อยๆบางคนก็เพิ่งมาดูไงเขาไม่ได้ดูทุกคลิปไงบางคนอ่ะแต่ถ้าดูทุกคลิปเราก็จะเห็นว่าเราห่วงใยทุกตลอดนะส่งเสริมคนดีห่วงใยสังคม ห่วงใยประเทศชาติให้เป็นมึงไม่ใช่ไปห่วงใยนักการเมืองบ้าหรือเปล่า เออนักการเมืองมึงเห็นแล้วยังแต่ละคนน่ะมันทำเพื่อปากท้องมึงบ้างไหมตอนเนี้ยอุ้ยมีขนมครกทุกคนนี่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  นี่ตลาดนัดตอน เช้าเช้าทุกคน เดี๋ยวพาชมไหมไม่ต้องชมหรอกเนาะไปแล้วหาไปกินข้าวมันไก่ดีกว่า นะเมืองนี้เขาเป็นเมืองแห่งความกตัญญูค่ะ เมืองเนี้ยค่ะ เมืองพระนเรศเนี่ยแหล่งกำเนิดพระนเรศอ๋อเราพูดโยงไปถึงอีฝรั่งไงที่มันมีมีเมียเป็นคนไทยอ่ะมันมาสอนที่มอนเรศวร อ่าแล้วก็เมียมันก็เป็นพวกล้มล้างการปกครองซึ่งไอ้พวกเนี้ยจริยธรรมตกต่ำร้ายแรงมากมึง เออ มึงควรจะให้มันไปเข้าในมหาลัยสอนลูกหลานมึงเหรอ ถูกไหมทุกคน ไม่ได้อันตรายมากเป็นภัยมันจะเซาะกร่อนแทรกซึมไง ใช่ไหมน่ากลัวมากกูถึงบอกมึงอย่าทำเป็นเล่นไปนะพอเห็นกูพูดถึงเรื่องนี้แล้วบางทีมันโยงใยไปหมดแล้วไงตอนเนี้ยเพราะกูเห็นสังคมมันอ่อนแอมึง เออคนบางทีจิตอ่อนโดนครอบงำง่ายไงเขาถึงมีอินฟลูเอนเซอร์มึงเข้าใจไหมอินฟลูเอนเซอร์บางคนมันร้ายนะมึงมันพูดให้มึงเป็นพวกให้ให้มึงเรียกมันเป็นด็อกเตอร์ให้มึงเรียกมันเป็นอาจารย์ก็มี สังเกตไหมแต่กูน่ะเป็นอาจารย์จริงค่ะเพราะกูสอนหนังสือมึงเข้าใจป่ะแต่บางคนเนี่ยมึงมึงว่าไอ้คนตื่นกรรมอ่ะมันเป็นอาจารย์มาจากไหนหรอ บางคนน่ะที่มันนั่งขายของกันแล้วมันก็บางทีมันออกมาโจมตีพระพุทธศาสนาด้วยซ้ำว่าไม่ให้เข้าวัดบ้างมีแต่พระไม่ดีบ้างคือเหมารวมไอ้พวกนี้ชอบเหมารวม เออมึงต้องส่งเสริมให้คนเข้าวัด ทำความดีพระไม่ดีก็ว่ากันไปเป็นคนๆเข้าใจไหมไม่ใช่มึงมาออกมานั่งพูดให้เชื่อมึงมึงก็ยังพูดหยาบคายเลย ถูกป่ะ อ่าเดี๋ยวทุกคนเราเหยียบกับหลังหัน นะฮะ มึงยังสอนคนอยากจะมีอิทธิพลครอบงำคนอื่นจิตอ่อน ดาราบางคนก็ไปหลงเชื่อมึงมันก็ดีแหละถ้ามึงสอนให้เป็นคนดีอ่ะถ้ามึงสอนให้อีพวกที่คิดร้ายกับประเทศชาติขายชาติล้มล้างการปกครองอ่ะมึงสอนไปสิว่าอย่าทำ อย่าไปอวยนักการเมืองชั่วๆเอออย่าไปเลือกนักการเมืองชั่วๆเข้ามาหรือมึงมีวิธีการพูดอ่ะตอนนี้มึงไม่ใช่พระแต่มึงโกนหัวห่มขาวมึงก็พูดได้หมด ถูกไหมทำไมมึงไม่พูดไม่สอน ถูกไหมสอนให้คนพวกเนี้ย นะครับเขาตาสว่างสิ เออแต่มึงกำเฉยเอาแต่ขายของขายปลาทูทอดปลาเค็มทอดน้ำพงกำพิน้ำพริกปลาอินทรีทอดทุเรียนทอดอะไรของมึงอ่ะเวรกรรมพวกมึงอ่ะแทนที่มึงจะใช้ความรู้ความสามารถแต่มึงกลับไม่ใช้มึงเอาแต่ขายของเป็นหลักแต่พอมีพระสมีสีกาปี้กัน มึงก็แบบโจมตีเขาใหญ่เลยพูดกันโอ้ได้ที แต่ทีเรื่องบ้านเมืองขายชาติกันนักการเมืองชั่วนักการเมืองโกงอะไรอย่างเงี้ย เออ นะครับเขาถึงบอกไง ว่ามึงนี่บาปกรรมมันเป็นพวกสัตว์นรกในร่างมนุษย์ไง ใช่ไหมฮะแต่ถ้าเกิดเป็นพวกที่ชอบคนทุจริตคอร์รัปชันก็จะเป็นเปรตในร่างมนุษย์มนุษย์สเปโตทุกคนกูก็ค่อยๆให้ข้อมูลทางธรรมะเหมือนกันนะเพราะกูก็ไปอ่านเจอมาเหมือนกันว่ามนุษย์มันมีห้าแบบเราต้องเป็นมนุษย์ในร่างมนุษย์ค่ะ นะฮะรู้จักผิดชอบชั่วดีนี่ค่ะ เดี๋ยวกำลังจะมุ่งหน้าไปข้าวมันไก่เจริญชัยระหว่างรอน้องต้นข้าวมาตอนเย็นๆ อยากกินข้าวมันไก่กะเพราไข่ดาวทุกคน ว้ายธนาคารกรุงเทพใหญ่มาก อ่านั่นไงปอเจริญชัยทุกคนไก่ตอน ใกล้กับเซเว่นเลยนะทุกคนโอเคถึงแล้วถ้าตรงไปอีกนิดก็จะไปวัดจงวัดจันทร์ข้างหน้าก็จะเป็น ที ที บี แล้วแล้วก็ไปวัดจุฬามณีก็ได้นะทุกคน อ่านี่ไงเจริญชัยไก่ตอน แต่มีปอปลาด้วยนะ อ่าเนี่ย เลิศมาก ถึงแล้วทุกคน ถึงแล้วจ้าทุกคนจ้าที่เราชอบตรงมีมะม่วงกวนขนมถ้วยทุกคนนี่มีเมนูดูสิ โอ้เมนูเขามีข้าวผัดด้วยทุกคนเมนูกะเพราเพียบเลยอะ มีข้าวมันไก่ทุกคน อุ้ยถูกใจถูกใจคนใต้อย่างเราทุกคน อืม แซ่บๆทั้งนั้นเลยหน้าตา เนี่ยร้านเปิดแบบกันเองมากแบบเนี้ยคนจะชอบทุกคน เพราะไม่ต้องมีเจ้าของเจ้าของมานั่งคุมไงลูกค้าก็จะเหมือนกลับบ้านมากินสบายๆนี่ อันนี้เราชอบมากเดี๋ยวต้องไปให้แม่ผัดที่บ้านแล้วล่ะ โอ้เดี๋ยวกลับไปหาดใหญ่ฮะ หาดใหญ่ในทุกคน อร่อย เครื่องในไก่ผัดพริกอ่อนทุกคน ดูสิ ทุกคนน้องต้นข้าวเนี่ยทำงานหนักร้องเพลงหนักเนี่ยจะได้กินแบบแซ่บๆแบบนี้ไหมบางทีมันเหนื่อยนะทุกคนน้องต้นข้าวนั่งรถตู้เดินทางมาน่ะเชื่อไหม เด็กด้วยไงงั้นผู้ใหญ่ต้องเสริมให้ได้นะจ๊ะเธอ สุขภาพสำคัญที่สุดเดี๋ยวน้องจะไม่สูงด้วยนะเราอยากให้น้องสูงนะหุ่นดีสักร้อยหกสิบเนาะโอ้ยดูสิเดี๋ยวขอถ่ายภาพนิ่งก่อนนะทุกคน วันนี้ถ้าเกิดน้องน้องต้นข้าวเนาะขึ้นบนเวทีและพูดถึงพี่พึ่งว่าพี่พึ่งจากไปที่นี่ว่าพี่พึ่งมาล้มป่วยที่นี่ไงแล้วก็มาไหว้สมเด็จเอ่อพระพุทธชินราชเนาะก็จะได้ใจไปอีกแบบหนึ่งเนาะทีมงานต้องบอกเหมือนกันนะบางทีมันเยอะไงมีหลายเรื่องไงจะต้องขอบคุณงานขอบคุณผู้ใหญ่อะไรเยอะแยะอุ๊ยตายน่าทานมากทุกคนแต่เดี๋ยวขอกินก่อนนะ แต่พี่พึ่งเนี่ยมันเป็นอะไรที่ผูกพันกับคนไทยไงแล้วน้องรู้จักพูดรู้จักตรงเนี้ยหายิ่งทำให้คนส่งเสริมผูกพันเข้าไปอีกเพราะเพลงพี่พึ่งน้องก็มาร้องเยอะเนาะ อย่างที่บอกพี่พึ่งเป็นตำนานนางเอกหนังไทยนางเอกราชินีลูกทุ่งจริงๆอ่ะมาถามกันดีกว่าระหว่างกินนะ นางเอกเอ่อพี่พึ่งพุ่มพวงร้องเพลงนัดพบหน้าอำเภอจากภาพยนตร์เรื่องใดอ่ะลองพิมพ์กันมาทุกคนใครพิมพ์ถูกเก่งมากอ่ะพิมพ์เข้ามาแล้วก็คำถามต่อไป อัลบั้มนัดพบหน้าอำเภอออกปีไหนอ่า อืมออกปีไหน อืมอร่อยมาก อืม น้ำจิ้มเขาอร่อยมากเนื้อนุ่มทุกคนเวอร์ อือหือ อร่อยมาก อืม อืม ทุกคน อืม นี่ค่ะ อืม เขาเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทุกคนยังกับเซเว่นแน่ โอ้ยนี่นี่ต้มเล้งก็มาหาซุปเปอร์ลงซุปเปอร์เล้งซุปเปอร์ขาไก่ทุกคนจ้ะคุณภาพเวอร์ทุกคน อืม ร้อนๆเลยค่ะ อืมอร่อยมากทุกคน อันนี้เหมือนเป็นของหวานไปเลยอะแต่มันไม่ได้หวานนะหมายถึงว่าอร่อยเหมือนกับแบบว่าไม่มีความเค็มอะทุกคนจ๋าบางร้านจะเค็มไปกว่านี้ใช่ไหม กลมกล่อมมากทุกคน เนื้อนุ่มฉันไม่ได้อวยนะฮะเธอ เธอต้องมากินดูน้องต้นคงต้นข้าวทีมงานอะร้องเพลงเสร็จ จะไปกระซิบบอกเขาก็ได้นะเธอเขาจะมีเวลาหรือเปล่าต้องกลับเมืองกาญใช่ไหมร้องเสร็จอะ อืม อะคำถามต่อไปนะใครเป็นแฟนคลับพุ่มพวงก็ต้อง อ่า นะครับ ก็ต้องศึกษาความรู้ไปด้วยระหว่างเพราะว่าเพลงงานเพลงพี่พวงก็มาร้องกันเข้าไปใช่ไหมเดี๋ยวเราจะมากิน กะเพราหมูกรอบทุกคนจะถามว่า นะฮะใครเป็น เอฟ ซี น้องต้นข้าวฟังดีๆนะร่วมสนุกกัน พี่พึ่งเล่นหนังเรื่องแรกคือเรื่องอะไรแล้วก็ปีพศใด อ่าทุกคน แต่ไม่ใช่ปีสองเจ็ดแน่นอนนะฮะแต่ปีสองหกอ่ะเล่นกับพี่ปุ้มไกรสอนพบรักกันนะปีสองหกจากเรื่องเสน่ห์นักร้องแต่เรื่องแรกอ่ะเรื่องอะไรทุกคน อ่าทุกคนดูสิ กะเพราหมูกรอบจ้าไข่ดาวเยิ้ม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  อื้อหือ อร่อยมาก อืมอร่อยมากทุกคน ดูสิ อร่อยเวอร์ ปีสองเจ็ดพี่พึ่งเล่นหนังสิบสามเรื่องยกตัวอย่างมาสักห้าเรื่องทุกคนอ่า เอาเท่าที่จำได้นะ อืมอืม แต่ร้านนี้เขาเอาน้ำเองนะหยิบน้ำเองเลยทุกคน อืม น้ำขวดก็มีนะอืม แต่เรากินน้ำธรรมดาก็พอค่ะ อืม อืมอร่อยมาก อืม อ๋อฉันจำได้แล้วจริงๆเรื่องที่เจอกับพี่ปุ้มอ่ะปีสองเจ็ดค่ะ มนต์รักนักเพลง ใช่ๆมนต์รักนักเพลงไม่ได้ปีสองหกค่ะทุกคน ปีสองหกนั่นคือเสน่ห์นักร้องที่มีนวรัตน์พุ่มพวงสายันยอดรัก สองคู่พระเอกพระนาง นี่ปีสองหกแต่ปีสองเจ็ดหมายถึงก็เจอกันปีสองหกไงแต่หนังฉายปีสองเจ็ดมนต์รักนักเพลงที่มียอดรัก มีพุ่มพวงพี่พึ่ง แล้วก็มีเอ่อ สินใจ แล้วก็ไกรสอนอ่าทุกคน มนต์รักนักเพลงจ้ะทุกคน อ่ะอร่อยมากเวอร์ อื อ้ายตีนไก่เราชอบมากเลยทุกคนสะอาดมากทุกคน อุ้งมือมารค่ะทุกคนจ๋าอันนี้เราเรียกว่าอุ้งมือมารนะคะ เนี่ยลูกค้าก็จะเข้าตลอดตลอดเลยร้านนี้ก็เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะ อุ๊ยอร่อยมากรสชาติแซ่บโล่งมากๆเลยทุกคนจ๋า อืม อืม อ่ะคำถามต่อไปทุกคน น้องต้นข้าวร้องเพลงนัดพบหน้าอำเภอถามไปแล้วนะว่าเป็นหนังเรื่องอะไร ต่อไปจะถามว่า เอ่อ หนังไทยเรื่องสาวนาสั่งแฟนที่พี่ผึ้งเป็นนางเอกเนี่ย ที่น้องต้นข้าวเอามาร้องบ่อยๆเนี่ย นะครับเป็นหนังนะครับเล่นคู่กับพระเอกคนใดอ่าเมนเข้ามาทุกคนเมนเข้ามา ทุกคน อร่อยมากมีเกล็ดเห็ดทองด้วยทุกคนจ๋า เกล็ดเห็ดทองด้วยนะ อืม วันนี้ถ้าเกิดน้องต้นข้าวพูดถึงคำขวัญท่องเที่ยวบนเวทีก็จะยิ่งได้ใจเนาะ แล้วก็พูดถึงความจากไปของพี่ผึ้ง ที่แกมาเสียชีวิตจากไป จากพวกเราไปที่จังหวัดพิษณุโลกก็โรงพยาบาลพุทธชินราชไง นะครับ ถ้าเกิดได้พูดถึงรำลึกถึงพี่ผึ้งในตัวก็ดีเพราะว่าคนพิษณุโลกเขาก็ผูกพัน นะฮะแต่เราบอกตรงๆนะว่าตอนนี้เราหลงรักนี่มากเลยค่ะร้านนี้จ้ะ อื้อฮือรสชาติเลิศเวอร์ถ่ายไปกินไปอย่าหาว่าอย่างนู้นอย่างนี้นะอย่าดราม่านะจ๊ะ โอเคไหม อ่ะอีกสักคำถามหนึ่งเพลงที่น้องต้นข้าวชอบร้องเตือนใจชื่อเพลงอะไรเตือนใจตัวเอง นะครับชื่อเพลงอะไรแล้วก็ออกปีไหน ระหว่าง เอ สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด บี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า สองช้อยพอ นะครับ อ่าลองทายมานะครับทุกคน นะครับแล้วก็อัลบั้ม ที่ว่านี้นะครับลองทายมาอีกนิดนึงนะ ว่า อะไรดีอ่ะอุ้ยอย่าถามเลยชุดนั้นชุดนั้นเพลงอาจจะไม่ค่อยคุ้นหูเท่าไหร่ก็จะมีเพลงนั้นเพลงเดียวแล้วก็อีกเพลงหนึ่งเหรอ โอ้ไม่มีเนาะไม่น่าจะมีเพลงอะไรที่ดังไปกว่าชื่ออัลบั้มแล้วที่น้องต้นข้าวเอามาเตือนใจตัวเองอะไรเจ็ดหนเจ็ดหนนี่แหละทุกคน อันนี้เป็นซุปนะฮะซุปนะครับอันนี้เป็นซุป เออหัวไชเท้าทุกคน อืมอร่อยมาก ทุกคนน้ำจิ้มข้าวมันไก่อะอร่อยมากไก่นุ่มมากทุกคนอ่ะทีนี้มาถามเล่นเกมกันต่อในปีสองเก้าอัลบั้มเอ่อ ไอ้เนี่ยฮะที่น้องต้นข้าวร้องมีเพลงโลกของผึ้ง อยู่ในปีสองเก้าเนี่ยชื่ออัลบั้มชุดว่าอะไรทุกคนจ๋า ลองทายกันเข้ามาสิ กูว่าไม่มีใครทายแน่นอน อืม อืมไก่นุ่มเวอร์มากอันนี้ยังไม่ได้กินเลยทุกคนจ๋า เดี๋ยวกินไม่หมดขอ take away ดีกว่าเพราะอร่อยมากทุกคน ก็เออเรียกว่าอะไรนะอัลบั้มตั๊กแตนผูกโบเออน้องน้องต้นข้าวยังไม่เคยเอามาร้องเลยเหรอเพลงเนี้ย ปีสองเก้านะ นะปีสองเก้าทุกคนตั๊กแตนผูกโบโลกของผึ้งนี้จะอยู่ในชุดเดียวกันทุกคน อืม อร่อยมาก อันนี้ my favorite ทุกคน อันนี้สุดยอด โอ้ยทำไมอร่อยเวอร์วังขนาดนี้จ๊ะเธอ งั้นใครจะแบบขับรถส่วนตัวมานั่งเครื่องบินมา ขับรถไฟส่วนตัวมาก็ลงปั๊บ มาถนนบรมไตรโลกนาถนะเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงเธอ อืมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าแล้วก็ตอนเย็นๆนะ ที่งานน้องต้นข้าวจ้ะเธอ เจอกันมาลุ้นกันน้องต้นข้าวจะร้องเพลงกี่เพลงอะไรบ้างนะ โอเคไหม อืม